ใบเฟิร์นไลฟ์สดคู่กับนาย หลุดเรียกนายว่าที่รักกลางไลฟ์คนดูนับหมื่นทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆฟินกันสุดๆ ก่อนหน้านี้ห่างหายความหวานไปพักหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างทำงาน พอมีเวลาว่างพอมีวันหยุดก็ได้ออกไปทริปไปเที่ยวด้วยกันนั่นเองค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างนายณภัทรและนางเอกสาวสุดสวยอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ก็จัดโมเมนต์หวานๆแบบถี่ๆให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยได้รับความฟินกันแบบจุกๆกันเลยทีเดียว ทั้งโพสต์สตอรี่ทั้งซบไหล่และภาพคู่ที่มาแบบเบลอๆแต่คนในภาพชัดเจนมากๆ เท่านั้นยังไม่พอค่ะสาวใบเฟิร์นเนี่ยก็ยังได้มีการไลฟ์สดผ่าน IG Story คู่กับหวานใจหนุ่มนายณภัทรตามสัญญาที่ให้ไว้กับเหล่าบรรดาแฟนๆ และที่ทำเอากรี๊ดลั่นไปตามๆกันก็คือสาวใบเฟิร์นเนี่ยก็ได้หลุดเรียกนายณภัทรว่าที่รักนั่นเอง แถมงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าออกอาการเขินแรงแบบสุดๆ อีกด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
เยี่ยม เยี่ยมทักทายหน่อย พอแล้ว
ฮัลโหล
สัญญากับทุกคนไว้ว่าจะไลฟ์ด้วย
หรอ
ไม่กะเพราแล้วก็กล้วยตีนปะ
เอาเลย
ชิมก่อน
เขาไม่มีน้ำส้มสายชูนะ
หาให้หน่อยอ่ะอยากกินน้ำส้มสายชู
อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือน
อะไรไปอ่ะ
เหมือนประกาศ
หนูไม่ได้เขียน
เนาะไม่เหมือนเนาะถั่วงอก
ถั่วงอกเหรอ
ใช่ปะ
มันจะออกมาตุ้มอีกหรือเปล่านายแต่ชอบเซอร์ไพรส์เขาอะอะไรหรอ
นี่ไง
พูด
อืม
อะไรอะ พูด
ทางนี้ทางด้านนายณภัทรเองก็ไม่เบาเช่นกัน โพสต์รูปคู่กับแฟนสาวอย่างใบเฟิร์นสุดน่ารัก แคปชั่นภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าต้นไม้ที่ปลิวตามสายลมและแสงแดด ก็รอรุ้นรอติดตามและเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ